Binance เข้าซื้อ FTX เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันครับ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผมต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับ Binance นะฮะ ยักษ์ใหญ่ ของโลกนะในเรื่องของกระดานเทรดคริปโตฮะ ก็แหมเป็นข่าวฮือฮาเลยนะฮะกับข่าวนี้ฮะ แซมแบงค์แมนครับ ชี้ว่า Binance เนี่ยได้เข้าซื้อ FTX กระดานเทรดคริปโตนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยเข้าซื้อกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่รู้เขาคิดทำอะไรอยู่นะฮะตอนนี้ เมื่อไม่นานมานี้ฮะก็ CZ นะ CEO ของ Binance ครับ ก็ แล้วก็ Sam Bankman-Fried นะ CEO ของ FTX ครับกระดานเทรดชั้นนำระดับโลกนะฮะได้ร่วมกันนะลงนามใน LOI ครับที่ไม่มีผลผูกพันครับเพื่อรับเว็บกระดานเทรด ftx.com อย่างเต็มรูปแบบครับผมทั้งนี้เนี่ย Binance นะจะร่วมเข้าช่วยควบคุมวิกฤตสภาพคล่องทางการเงินทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เตรียมการดำเนินการดีๆอย่างเต็มรูปแบบในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ทาง CZ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใน Twitter ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่ามีหลายสิ่งที่จะต้องครอบคลุมและจำเป็นต้องใช้เวลานานพอสมควรครับนี่เป็นสถานการณ์ที่ช่วยเสริมแรงขับเคลื่อนได้สูงและเรากำลังประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ Binance มีโอกาสที่จะถอนตัวจากข้อตกลงเมื่อใดก็ได้ทั้งนี้เราคาดว่า FTT ที่มีความผันผวนสูงจะเริ่มกลับสู่สถานการณ์ปกติในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเมื่อสถานการณ์ต่างๆเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ก็ทั้งนี้นะฮะราคาของ Binance Coin นะ BNB ฮะ ก็ได้พุ่งขึ้นทันทีครับหลังการทวีตของ CZ ครับโดยทำราคาสูงสุดเกือบจะแตะระดับ400ดอลลาร์เลยนะฮะโอ้โหขึ้นสูงมากนะฮะ ซึ่งเป็นผลทำให้เหรียญดังกล่าวมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 17.41% ครับในเพียงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับอย่างไรก็ตามครับราคา Bitcoin ซึ่งเป็นเหรียญที่มีมูลค่าตลาดมากที่สุดในโลกก็ได้เพิ่มขึ้นเหนือระดับราคา 20,000 ดอลลาร์ ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข่าวนี้ทำให้ BNB พุ่งสูงขึ้นนะแต่อย่าลืมครับว่าตามเงื่อนไขแล้ว เขาเข้ามานะช่วยนะ FTX นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะถอนตัวไม่ได้เงื่อนไข นึกถึงตอนอีลอน มัสก์จะเข้าซื้อ Twitter เลยนะฮะเหมือนแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่สุดท้ายก็ซื้อนะครับวันนี้ต้องมาดูครับว่า Binance จะเข้าซื้อ FTX แบบ 100% ไปเลย แบบยาวๆไปเลยจริงๆหรือเปล่านะฮะแต่ว่าข่าวนี้ก็ทำให้ เหรียญราคาขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีของหลายๆคนนะฮะ ส่วนทาง FTX ก็ถูกอุ้มโดยยักษ์ใหญ่อย่าง Binance ไปเรียบร้อยแล้วนะโอเค ก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวดีของคุณนะฮะแล้วก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับคุณด้วย ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะฮะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้ หรือว่าข่าวอื่นๆยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะมีอะไรก็พูดคุยกันนะผมจะได้ มาอ่านแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ด้วย หรือว่ามีคำถามใด หรือว่ามี เรื่องใดอยากรู้จะได้ไป เสาะหามาให้แล้วก็มารายงานให้ได้ฟังกันด้วยนะครับผมยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนนะจะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้นะครับหรือจะโอนเป็นเงินบาทก็ที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับ โอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ได้ฮะเลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้ว แล้วก็โอนได้เลยนะครับผม คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ ให้คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับนะกดได้เลยนะครับรับรองว่า ไม่พลาดทุกคลิปอย่างแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำนะฮะใครไม่เคยกดกดได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกดซ้ำมันจะกลายเป็นการกด unsubscribe และยกเลิก subscribe นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ